ช่วง gmember
สวัสดีครับ พบกับบอมกันอีกแล้วนะครับในช่วง gmember ช่วงที่จะพาไปเยี่ยมเพื่อนสมาชิกเคเบิลทีวีของเรากันนะครับ วันนี้บอมพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมเพื่อนสมาชิกเรา เพื่อนสมาชิกเรานั้นเปิดร้านโรตีชาชักอยู่ที่ถนนแนบเคหาสน์นะครับ ชื่อร้านกูครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยดีกว่าครับ แค่ชื่อก็แปลกแล้วร้านนี้ กู ครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้บอมก็อยู่กับพี่ต่ายนะครับเจ้าของร้านโรตีกูชาชักหัวหินนะครับพี่ต่ายสวัสดีครับ ครับ ครับก่อนอื่นเลยนะครับพี่ต่ายพี่ต่ายเป็นสมาชิกเคเบิลเรามานานหรือยังครับ
ก็ตั้งแต่เริ่มมีเคเบิลก็ตั้งแต่ปีแรกเลย น่าจะสิบปีแล้วมั้ง
อืม เป็นสิบปีแล้วนะครับโหเป็นสมาชิกเคเบิลเหนียวแน่นมากเลยนะครับแล้วไม่ทราบว่าปัจจุบันนี้เป็นสมาชิกรายอะไรอยู่ครับ
หลายปีค่ะ
เป็นรายปีนะครับแล้วก็รู้สึกประทับใจอะไรในเคเบิลเราบ้างครับตั้งแต่ติดมาเนี่ยครับ
ก็มีหนังมีข่าวอะไรเยอะแยะมากมาย
ที่นี่นี่ถือเป็นเจ้าเดียวในหัวหินเลยได้ไหมครับบอกอย่างนั้นได้เลยไหมครับ
เจ้าเดียวในหัวหินค่ะ
ครับ แล้วเนี่ยสงสัยอย่างทำไมร้านถึงต้องชื่อกูล่ะครับมันทำไมทำไมถึงต้องเป็นกูอย่างเงี้ยครับ
กูเป็นความเป็นกันเอง ถ้าสนิทกันจริงๆถึงจะใช้คำว่ากูมึง
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นก็คนที่มาร้านเราก็จะเป็นเพื่อนฝูงกันซะส่วนใหญ่ มากินกันแบบเป็นกันเองซะมากกว่า
โรตีชาชักไอ้โรตีเนี่ยบอมเข้าใจแต่ชาชักเนี่ยมันมันเป็นยังไงแล้วทำไมต้องชาชักอะไรอย่างเงี้ยครับมันต่างกับชาธรรมดายังไงครับ
ชาชักก็เป็นพอดีชาเราจะมาจากมาเลย์นะคะ แล้วก็ อ่า ชาเราจะใช้ลีลาการชัก ที่จะเน้น เน้นลีลาให้มันรสชาติมันนุ่มขึ้น เพื่อเน้นฟอง เน้นอากาศที่เข้าไป ก็จะรสชาติเนี่ย ก็น่าคิดว่าจะอร่อยกว่าชาธรรมดา
มีเมนูเด็ดแนะนำไหมครับที่ว่าเออถ้ามาที่เนี่ยจะต้องมาลองลิ้มให้ได้อย่างเงี้ยหรือมีเมนูไหนไหมที่เราคิดว่าเราแปลกกว่าที่อื่นอย่างเงี้ยครับ
ก็มีเมนู เอ่อ โรตีทิชชู่
ครับ
ทิชชู่นี่ไม่มีที่ไหนแน่ในหัวหิน ก็มีครับที่เดียวของเรา จะเป็นโรตีกรอบ แล้วก็มีโรตีไข่ดาว ทานกับซอส แล้วก็อันนี้เป็นโรตีธรรมดา โรตีกล้วย แล้วก็มีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ทำออกมา
ครับ
อ่า อันนี้เป็นโอดิบค่ะ
โอดิบโอดิบนี่มันคือยังไงครับ
โอดิบ นมข้นนมสด แล้วก็โรยผงไมโลอันนี้ทานดิบๆเลย
อ๋อ
แล้วก็อันนี้เป็นชาพอลโล่ จะแยกชั้นระหว่างนมสดกับตัวชา
งั้นเดี๋ยวไงบอมขอไปชมลีลาการชักชาแล้วก็การทำโรตีเลยดีกว่านะครับครับ ครับคุณผู้ชมแล้วเมื่อกี้เราก็ได้ไปชมกันแล้วนะครับลีลาการทำชาชักแหมลีลา ลีลานั้นเด็ดเด็ดจริงๆครับโรตีก็ทำได้น่ากินมากครับ ทีนี้ผมอยากจะถามพี่ต่ายเองเนี่ยตอนนี้เพื่อนสมาชิกโอ้โฮนั่งชมกันอยู่คงอยากจะ มาทานที่ร้านแล้วอยากจะมาลิ้มชิมรสกันงี้จะมาได้ยังไงร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ร้านเราอยู่ที่หัวหินซอย ห้าสิบเอ็ด นะคะ อยู่มาสุดซอยเลย อ่า ร้านเปิดเวลาบ่ายโมงถึงเที่ยงคืน เอ่อ เดือนหนึ่งปิดสองหนค่ะ วันพฤหัสกลางเดือน นอกนั้นก็เปิดทุกวันมาได้เลย
ก็มาได้เกือบทุกวันเลยนะครับแล้วก็ถ้าอย่างงี้ถ้าสมมุติอยากจะมาโทรมา จองก่อนโทรมาสั่งก่อนเงี้ยแล้วค่อยมารับของเงี้ยครับเออจะโทรมาได้ที่เบอร์ไหนครับ
อ่า เบอร์ ศูนย์แปดเก้า นะคะ แปดสามหก สี่ศูนย์สามหก ค่ะ ถ้าอยากทานโรตีที่อร่อยๆก็เชิญร้านเรานะคะ สาขาสองเราจะเปิดที่ เอ่อ ซิคาด้าด้วยค่ะ
ก็จะเป็นขายโรตีชาชักเหมือนกันใช่ไหมครับครับก็เชิญไปอุดหนุนกันได้นะครับวันนี้บอมก็ต้องขอบคุณพี่ต่ายมากเลยนะครับที่โอ้โฮให้มา ทานโรตีอร่อยๆแล้วก็เครื่องดื่มเย็นๆแบบนี้นะครับขอบคุณมากขอบคุณครับ เป็นมากกว่าการดูทีวีเพราะคุณคือครอบครัวเดียวกับเราหัวหินเคเบิลทีวีครับ วันนี้บอมกับรายการ gmember ต้องขอลาไปก่อนนะครับคราวหน้าเราคอยมาติดตามกันว่าบอมจะพาคุณผู้ชมไปพบเพื่อนสมาชิกท่านไหนนะครับคอยติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ